แต่งตัวโทรมๆดูสกปรกมากเลยอะ นี่เขาสั่งข้าวเขามีปัญญาจ่ายด้วยเหรอ
ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะ
ไม่มีเงินแล้ว คุณสั่งข้าวกินได้ไงครับ
วันนี้ฉันขอกินฟรีอีกนะฉันพาเพื่อนมาด้วย
2 วันก่อนแต่งตัวโทรมๆมาวันนี้แต่งตัวดียังจะขอกินฟรีอีกอะ
ขอสั่งกลับไปกินที่บ้านได้ไหมคะ ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีสิ จริงไหมคะพ่อค้า
แบบเนี้ยมันพวกหลอกกินฟรีชัดๆอะ
เอาข้าวกะเพราจานหนึ่งจ้ะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ คุณครับ คุณจะไปไหนล่ะครับ ค่าอาหารคุณยังไม่ได้จ่ายผมเลยนะ
เออ ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะ
อ้าว ไม่มีเงินแล้ว คุณสั่งข้าวกินได้ไงครับ
คือ กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ฉันโดนขโมยไปอะค่ะ แล้วฉันหิวข้าวมากไม่รู้ว่าจะทำยังไง
งั้น คุณก็กลับไปเถอะครับผมไม่คิดเงินคุณหรอก คุณครับ เงิน200คุณเอาไว้ติดตัวนะครับ แล้วถ้าวันไหนคุณหิวเนี่ย คุณก็แวะมาที่ร้านผมได้เลยนะ ผมไม่คิดเงินหรอก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราไม่รู้จักกันมาก่อน แต่อยู่ดีๆคุณมาให้เงินฉันแบบนี้ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงเลยค่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาตอบแทนผมเลย ผมก็เคยไม่มีเหมือนคุณนี่แหละ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ
ขอบคุณมากๆอีกครั้งเลยนะคะ คนดีๆแบบคุณเนี่ย สักวันต้องได้ดีค่ะ
โด คนเมื่อกี้อะที่แต่งตัวโทรมๆดูสกปรกมากเลยอะ นี่เขาสั่งข้าวเขามีปัญญาจ่ายด้วยเหรอ
เขาไม่มีเงินจ่ายหรอก
ฮะ นี่ อย่าบอกนะโดว่าให้ยายนั่นกินฟรีอะ
ใช่ ก็เขาไม่มีเงินจ่ายอ่ะ แค่ข้าวจานเดียวมันไม่ทำให้เราจนลงหรอกนะ
แค่ข้าวจานเดียวมันก็ไม่เป็นไรนั่นแหละ แต่กลัวว่ามันจะเป็นพวกหลอกกินนะดิ
ไม่เป็นไรนะหวาน
โดก็เป็นอย่างนี้ตลอดอะร้านเราจะเจ๊งอยู่แล้วยังจะใจดีช่วยคนอื่นอีกแล้วถ้าเราเดือดร้อนใครช่วยอะฮะ
เออ เสียบีครับ อย่าพังร้านเราเลยนะครับ
ทำไมพังไม่ได้ ฮะ พวกแกเนี่ย ไม่จ่ายค่าเช่ามา3 เดือนแล้วจะให้ฉันทำไงวะ ฮะ
เสียบิ๊กคะงั้นพวกฉันขออีกสัก1 เดือนได้ไหมคะ
ผัดอีกแล้ว พวกแกสองคนนี่ผัดจนกรอบหมดแล้วนะ ถ้าไม่มีจ่าย ก็ขนของออกไปซะ
ถ้าเราเก็บข้าวของออกไปเราก็ไม่มีทางทำมาหากินสิคะ
ฉันไม่เห็นใจใครทั้งนั้นแหละ ฉันให้เวลาอีก5 วัน ถ้าแกสองคนไม่มีจ่าย ใส่หัวไปได้เลย
จ้าจ้า
ครับ
พ่อค้าจ๊ะ จำฉันได้ไหม
อ๋อ คุณนั่นเองอ่ะ เชิญนั่งก่อนครับ
พ่อค้าจ๊ะ วันนี้ฉันขอกินฟรีอีกนะ ฉันพาเพื่อนมาด้วย
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเพื่อนของป๊อปนะคะ วันนี้ขอมากินฟรีอีกสักคนนะคะ
ได้สิครับ งั้นอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะครับ
เอฟแกอยากสั่งอะไรเนี่ยแกสั่งเต็มที่เลยนะร้านเนี่ยใจดีมากแล้วก็อร่อยด้วย
หุยของฟรีแบบเนี้ยฉันชอบชอบอ่ะงั้นวันเนี้ยฉันเต็มที่เลยนะ
อืม
เอากะเพรายักษ์ดีไหม
อืมหิวดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอสั่งเพิ่มเป็นลาบเส้นเล็กด้วยนะคะ
สั่งขนาดเนี้ยให้ฟรีไม่ได้หรอกงั้นฉันขอเก็บเลยละกัน500ค่าอาหาร
หวาน โดบอกแล้วไงว่าโดให้เขากินฟรีอะ ลุก ไปลุก ไป
พอเห็นเราใจดีก็พาคนอื่นมาแล้วก็มาสั่งกินไม่ยั้งแบบเนี้ย ถามจริงเหอะโดทำไมต้องใจดีกับคนแบบนี้ด้วยอ่ะ2 วันก่อนแต่งตัวโทรมๆมาวันนี้แต่งตัวดียังจะขอกินฟรีอีกอ่ะแบบเนี้ยมันพวกหลอกกินฟรีชัดๆอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหวาน
ไม่เป็นไรได้ไง โดร้านเรากำลังจะเจ๊งแล้วนะ ค่าเช่าเราก็ไม่มีจะจ่ายเขาเหลืออีกแค่3 วันนะเราจะถูกสั่งปิดแล้ว
หวานไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องร้านอ่ะเดี๋ยวโดจัดการเอง ตอนเนี้ยโดว่าเราไปทำอาหารก่อนดีกว่า นะ ไปไป
โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ พ่อค้าใจดีจัง ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้พวกเรากินฟรีแล้วก็ไม่คิดตังค์ด้วย
นี่เอฟไม่ได้แค่ใจดีอย่างเดียวนะฝีมือเนี่ยคือสุดยอดไปเลยเนี่ยถ้ากินแล้วนะรับรองอยากกลับมากินอีกแน่นอน
ขอบคุณนะครับทานให้อร่อยนะครับ
นี่เนี่ยอยากลองอันเนี้ยเขาบอกเอาเมนูใหม่ ลาบเส้นเล็ก
อือหือ อร่อยมาก
อืม พ่อค้าคะ
ครับ
คือว่าพวกเราขอสั่งกลับไปกินที่บ้านได้ไหมคะ
เฮ้ย เอฟทำไมไปถามพ่อค้าแบบนั้นล่ะ ยังไงพ่อค้าก็ต้องตอบว่าให้อยู่แล้ว <laughs> อยากสั่งสั่งสิ
ว่าแต่ฟรีใช่ไหมคะ
ก็ฟรีสิ จริงไหมคะพ่อค้า
ได้เลยครับ
งั้นเอาเป็น เหมือนเดิมเลยนะคะ กลับบ้านหนึ่งชุด
ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นพวกเราไปก่อนนะคะ
เป็นไง ให้เขากินฟรีแถมยังห่อกลับบ้านไปด้วยเนี่ย เหมือนไม่เข้าใจเลยอะทำไมต้องช่วยทำไมต้องให้กินฟรี ไม่เห็นจะได้อะไรกลับมาเลย
เป็นไงร้านนี้บอกแล้วอร่อยใช่ไหม
เลิศ เฮ้ยยายป๊อป ทำไมช่วงนี้แกน่าเนียนเนียนน่ะ สงสัยต้องมีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษแน่ๆเลยเนี่ย
นี่ฉันใช้นี่ โซลาคุชชั่น ปกปิดคุมมันกันแดด ไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที
เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ ซื้อได้ที่ไหนบ้างอ่ะ
หาซื้อได้ง่ายมากเซเว่นโลตัสซองละ49 บาทเอง
งั้นรีบพาฉันไปซื้อตอนนี้เลย
ไปละ
<coughs> เสี่ยบิ๊กครับ มาทำไมครับเนี่ย นี่ยังไม่ครบกำหนดเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ อีกตั้ง3 วันให้โอกาสเราหน่อยนะคะ
เปล่าหรอก พอดีว่าฉันแค่จะมาสั่งข้าวอ่ะ
เหรอครับ ผมคิดว่าเสี่ยจะมาเก็บค่าเช่าที่ซะอีกอะครับ
ค่าเช่าอะไรกัน พวกเธอโชคดีจริงๆนะ
เตี่ยหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า มีคนจ่ายค่าเช่าให้พวกเธอแล้วไง ต่อไปเนี้ย พวกเธอสองคน ก็ไม่ต้องเป็นหนี้ฉันแล้ว นี่คุณนัดผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เสี่ยคะ ฉันต้องการจ่ายค่าเช่าให้สองคนนั้นค่ะ และฉันจะจ่ายล่วงหน้าให้ครบสัญญาเลยค่ะ
ทำไม คุณถึงต้องจ่ายค่าเช่าให้สองคนนั้นด้วยล่ะครับ
เพราะว่าเขาช่วยฉันตอนที่ฉันเดือดร้อน และตอนนี้ เขากำลังเดือดร้อนอยู่ ฉันก็เลยต้องการตอบแทนเขาค่ะ
คุณป๊อปนี่เป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆเลยนะครับ ต่อไปเนี้ย พวกเธอสองคนก็ขายข้าวได้แบบสบายใจแล้วนะ ไม่ต้องหวาดระแวงอะไรฉันละ พูดมากอยู่นั่นแหละ ฉันจะสั่งข้าวได้หรือยัง เอากะเพรากล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันกลับมาเอา พอดีว่าฉันต้องรีบไปธุระ
ได้ครับ นี่เราลงแล้วใช่ไหมหวาน ดีใจไหม
ดีใจสิโด หุย โด หวานขอโทษนะที่หวานด่าโดไปอ่ะ แต่ตอนนี้หวานเชื่อแล้วนะว่าทำดีได้ดี ขอบคุณโดมากนะเพราะโดเป็นคนดี ถึงได้เป็นแบบนี้ไง
งั้นเรารีบเก็บโต๊ะแล้วก็ไปทำกับข้าวให้เสร็จดีกว่าเนาะ
หุย โด ดูนี่ดิ เงิน มีกระดาษโน้ตด้วยอ่ะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
ค่าอาหารของวันนี้นะคะ แล้วขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น เงิน200 บาทกับข้าวกะเพราของคุณ ช่วยต่อชีวิตให้ฉันอยู่รอดปลอดภัยจนได้กลับไปเจอครอบครัว เงินก้อนนี้ฉันขอมอบให้คุณเก็บไว้ทำทุนต่อ และคงความดีของคุณไว้แบบนี้ตลอดไปนะคะ คนจิตใจดีแบบคุณควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทนค่ะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ ที่ช่วยผม ผมสัญญาว่าจะคงความดีแบบนี้เอาไว้ตลอดไป